สวัสดีครับเป็นรักแฟนบอลที่รักทุกท่านครับพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลในช่วงกลางสัปดาห์ประจำวันพุธที่ 15 พฤษภาคม ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกยังน่าสนใจนะครับนัดรองสุดท้ายยังมีแข่งในช่วงกลางสัปดาห์นะครับก่อนที่จะแข่งนัดสุดท้ายวันอาทิตย์พร้อมกันทั้ง 10 คู่ คืนนี้ตี 2นะครับ2ทีมที่ยังพอมีโอกาสลุ้นพื้นที่ถ้วยยุโรปถ้วยรองนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบนิวคาสเซิล
ที่เด็ดทุกแมตช์ @AD888
แมนยูอันดับ 8 นะครับจาก 36 นัดมี 54 คะแนน ขณะที่นิวคาสเซิลอันดับ 6 แข่งนัดที่ 37 ในคืนนี้เหมือนกันนะครับ 36 นัดมี 57 คะแนน นิวคาสเซิลของเอ็ดดี้ฮาวนี่ตามสเปอร์อันดับ 5 6 คะแนน นั่นหมายถึงว่าถ้าสเปอร์สะดุดเมื่อคืนวันอังคารแพ้แมนซิตี้นิวคาสเซิลมีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะขึ้นไปถึงที่ 5 ได้เล่นยูโรปาลีกเวลานี้ 57 คะแนนนี้แต้มเท่ากับเชลซีอันดับ 7 นะครับ ส่วนแมนยูเองถ้าชนะได้นะครับชนะนิวคาสเซิลได้เหมือนกับไปกลับได้ 6 คะแนนเลยก็จะอันดับก็จะใกล้เข้าไปอีกนะครับแล้วก็ไปลุ้นนัดสุดท้ายในวันอาทิตย์ ถ้าชนะอีกก็ยังมีโอกาสติด 1 ใน 6 นะครับอันดับ 6 หรือว่าอย่างน้อยๆอันดับ 7 อาจจะได้ไป ถ้วยที่ 3 คือยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกก็เป็นได้ นะครับดังนั้นยังมีความหมายทั้งสองทีมยังปล่อยเล่นตามสบายไม่ได้นะครับเจอกันนัดแรกนิวคาสเซิลเฉือนเอาชนะ 1-0 โดย ที่นิกอร์ดอนทำประตูชัยหลังจากนั้นยังเจอกันในลีกคัพหรือว่าคาราบาวคัพที่โอลด์แทรฟฟอร์ดคราวนี้นิวคาสเซิลบุกไปชนะขาดเลยนะครับ 3-0 ก็ถือว่าเป็นฤดูกาลที่แมนยูผลงานไม่ดีนะครับเอริกเทนฮากมีข่าวว่าจะถูกปลดมีการคำนวณตัวเลขในการจ่ายค่าชดเชยแล้วด้วยนะครับแต่ว่าก็ต้องดูอีกว่าบอร์ดบริหารจะเอายังไงใน 2 นัดที่เหลือในพรีเมียร์ลีกแล้วก็นัดสำคัญเอฟเอคัพรอบชิงวันที่ 25 พฤษภาคมนะครับเจอกับแมนซิตี้ในอดีตนั้นเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเคยจะถูกปลดมาแล้วนะครับยุคที่เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมแมนยูใหม่ๆแต่สุดท้ายได้แชมป์เอฟเอคัพก็รอดตัวแล้วก็กลายเป็นผู้จัดการทีมตำนานคนหนึ่งของแมนยูพาทีมประสบความสำเร็จมากมายด้วยกันต้องดูว่าเทนฮากจะได้อยู่ต่อหรือไม่นะครับฟอร์มโดยรวมของแมนยู 5 นัดหลังสุดนี่เอฟเอคัพยิงจุดโทษดวลจุดโทษชนะควินทรีแล้วก็มีชนะเชฟยูได้ที่เหลืออีก 3 นัดในพรีเมียร์ลีกไม่ชนะเลยนะครับเสมอ 1 แพ้ 2 นัดล่าสุดนี่โดนอาร์เซนอลบุกมาเฉือนชนะ 1-0 เกมดีแต่ว่าผู้เล่นมีปัญหาเจ็บมากมายด้วยกันก็เป็นปัญหาที่เทนฮากเจอมาโดยตลอดคู่เซนเตอร์ฮาฟก็ใช้คาเซมิโร่ใช้แวนส์ตรงกลางนี่บรูโน่ไม่มีนะครับใช้ อัมราบัตแม็กโทมิเนและก็เมนูแนวรุกริมเส้นยังต้องใช้อามัดเดียโลนะครับก็น่าจะเป็นปัญหาที่เทนฮากต้องเผชิญต่อไปนิวคาสเซิลเองก็มีผู้เล่นเจ็บหลายคนนะครับชาวิลล็อกเจ็บนะครับบอสแมนรวมทั้งไมลี่ก็ยิ่งท้ายๆฤดูกาลนักเตะก็มีปัญหาเจ็บกัน เรียกว่าทั่วหน้าแต่ละทีมยกเว้น 2 ทีมลุ้นแชมป์คือแมนซิตี้กับอาร์เซนอล นะครับเกมน่าจะสู้กันสนุกนะครับเปิดเกมบุกแลกกันแน่ๆเพราะว่านิวคาสเซิลต้องการคะแนนเหมือนกันนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วน่าจะออกกลางนะครับออกเสมอแบบมีประตู 1-1 หรือว่าอาจจะ 2-2 นะครับก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะนัดสุดท้ายว่าทีมไหนทั้ง2ทีมหรือว่าทีมหนึ่งทีมใดหรือว่าไม่มีทีมไหนได้ไปทัวร์ยุโรปนะครับเพราะว่าทีมที่ตามมานั้นก็จ่ออยู่เหมือนกันนะครับมองไปที่ผลเสมอครับเสมอแบบมีประตูแต่ว่าถ้าให้เลือกทีมชนะว่ายังต้องแข็งใจกัดฟันไปที่เจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่นมีโอกาสเฉือนนะครับแต่ว่าผลเสมอเป็นไปได้มากกว่าแบ่งแต้มกันไปครับ
ที่เด็ดทุกแมตช์ @AD888
อีกคู่หนึ่งไปที่อิตาลีนะครับเป็นฟุตบอลถ้วยโคปาอิตาเลียนัดชิงดำนะครับเดินทางมาถึงคู่ชิงชนะเลิศแข่งตี 2เช่นเดียวกัน2ทีมแกร่งพบกันนะครับยูเวนตุสพบอตาลันตาอันดับในกาโชก็ติดกันเลยนะครับยูเว่อันดับ4 36 นัดมี67คะแนนส่วนอตาลันตาแข่งเท่ากันนะครับมีน้อยกว่า4คะแนนก็ยังลุ้นพื้นที่ทั่วยุโรป top 4 top 6 ด้วยกันทั้ง2ทีมนะครับโดยที่ยูเว่อันดับ 4 มีคะแนนเท่ากับโบโลญญาอันดับ 3 67 คะแนนขณะที่อตาลันตามีอันดับ 6 อย่างโรม่าตามอยู่นะครับยังมีแมตช์ต้องแข่งอีก 2 นัดก็ต้องระวังจะโดนแซงเหมือนกันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับอตาลันตานอกจากลุ้นถ้วยนะครับถ้วยโคปาอิตาเลียแล้วยังได้ลุ้นฟุตบอลยูโรปาลีกที่จะต้องเจอกับไบเออร์เลเวอร์เซนนะครับผ่านเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศได้แล้วก็ไหนจะต้องมาลุ้นอันดับให้ดีเพื่อไปทัวร์ยุโรปต่อไปด้วยนะครับถ้ามองไปถึงอันดับ 4 ก็ยังมีโอกาสอตาลันตาแต่ว่ามาอยู่ที่คาสเปเรนี่โค้ชนะครับจะให้น้ำหนักหรือว่ามุ่งไปที่รายการไหนมากกว่ากันนะครับก็เอาใกล้มือไว้ก่อนก็เป็นเนี่ยแหละครับโคปาอิตาเลียนัดชิงเจอกันครบแล้วในกาโชนะครับเสมอทั้ง2นัดยูเวนตุสเล่นในถิ่นเสมอ 2-2 อตาลันตาเป็นเจ้าถิ่นเสมอ 0-0 นะครับนัดนี้นัดชิงชนะเลิศถือว่าชิงดำก็ว่าได้นะครับว่าทีมไหนจะมีสถิติที่ดีกว่ากันเมื่อพบกันในฤดูกาลนี้อตาลันตาผลงานดีนะครับย้อนหลังไปแค่5นัดหลังสุดทั้งในกาโชแล้วก็ยูโรป้านี่ชนะลิเวอร์พูลด้วยแล้วก็แพ้ลิเวอร์พูลแต่ว่าแพ้น้อยกว่ามาถึง รอบรองก็ผ่านมักเซยมาได้นะครับส่วนในเกาโชเอาชนะมักเซยนี่ 3-0 เลยนะครับในถิ่นส่วนในเกาโชก็มีนัดล่าสุดเฉือนโรม่า 2-1 นะครับแล้วก็บุกไปชนะซาแลนิตาน่าทีมที่ตกชั้นไปแล้ว 2-1 นะครับนัดล่าสุดนี่ถือว่าใช้ผู้เล่น สำรองเยอะด้วยกันทั้ง2ทีมนะครับทั้งฝั่งของยูเว่นะครับยูเว่ของอาเลกรี5นัดหลังสุดไม่ชนะเลยแพ้1หนักไปดังเสมอครับเสมอ4นัดล่าสุดเมื่อสุดสัปดาห์ในเกาโชเกือบจะเรียกว่าบ๊วยติดคอว่าเจอกับซาแลนิตาน่าที่ตกชั้นไปแล้วโดนนำไปนานเลยนะครับจนครบ90นาทีก็ยังตีเสมอไม่ได้สุดท้ายแล้วช่วงทดเวลาตีเสมอได้นะครับก็รอดตัวไปรอดตัวแพ้ทีมตกชั้นนั่นนะครับก็มองดูภาพรวมถ้านับฟอร์มการเล่นในระยะหลังอตาลันตาดีกว่านัดนี้เล่นที่สนามเป็นกลางนะครับนัดชิงเล่นที่สตาดิโอโอลิมปิโกของโรม่านะครับเล่นที่โรม่าก็น่าจะเป็นเกมที่สู้กันทั้งผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดเพราะว่านัดล่าสุดนี่หลายคนตัวจริงนะครับได้ลงแล้วก็เมื่อประมาณนาทีที่60หรือว่า75ก็จะเปลี่ยนนะครับก็เป็นแท็กติกคล้ายๆกันในเรื่องของให้ผู้เล่นได้มีแมตช์แล้วก็ได้พักฟื้นไม่เสี่ยงต่อการบาดเจ็บนะครับก็ดูแล้วเป็นเกมที่น่าจะสูสีผลแพ้ชนะไม่น่าจะเกิน1ลูกนะครับแต่ว่าอยู่ที่ฝั่งไหนจะทำได้ดีแล้วก็มีโอกาสชนะนะครับมีโอกาสจบใน90นาทีหรือว่ายืดเยื้อต่อเวลาพิเศษหรือว่าดวลจุดโทษเป็นไปได้หมดนะครับแต่พูดถึงประสบการณ์ผู้เล่นความสำเร็จของสโมสรและยูเว่น่าจะ ส่งผลนะครับยูเวนตุสแม้ว่าฟอร์ม5นัดหลังจะไม่ดีเลยไม่ชนะเลยแต่ว่านัดนี้นัดสำคัญ นะครับยังมองไปที่โอกาสยืดเยื้อมีต่อเวลาพิเศษมีดวลจุดโทษมีแต่ว่าทุกช่วงเวลาไม่ว่าใน90นาทีหรือต่อเวลาพิเศษยูเว่มีโอกาสตลอดนะครับสุดท้ายแล้วมองไว้ที่ทีมมาลายยูเวนตุสคว้าแชมป์ไปครอง ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ